กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะอยู่กับ ZETER ทีอีกแล้วนะวันนี้นะเรามาทำ speedpaint นะครับนั่นก็คือวาดมาสคอตผมใหม่นะคือใช่แล้วผมเปลี่ยนมาสคอตนะเปลี่ยนจากผมแดงเป็น ตามนั้นเลยครับตามที่ปัจจุบันแต่ตอนที่ผมลองเปลี่ยนนะเป็นผมขาวดู มันน่าจะดูดีขึ้นกว่าเดิมนะครับโอเคครับตอนนี้มันก็ผ่านมาแปดเดือนแล้วลายเส้นผมก็เปลี่ยนไปมากครับคาดว่าน่าจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะโอเคครับ โอเคครับก่อนจะไปเริ่มคลิปที่จริงมันก็เริ่มแล้วล่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับไปเลย ตบมือทำไมวะ มีคอมแต่ไม่ใช้ไปวาดในมือถือแล้วเอามาตัดต่อในคอมนี่มันอะไรวะเนี่ย ขยับเสื้อลงมาหน่อยดีกว่าขี้เกียจวาดฮ่าฮ่าฮ่า